ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมจะมา ให้ดูคลัตช์โซนิกแปลงใส่ MSX หรือ Wave 125 นะ บอกเป็นแนวทาง ก็คืออันนี้จะเป็น คลัตช์โซนิกนะครับผม เดิมๆของมันเลยจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ แล้วก็จะบอกว่ากลึงตรงไหนออกนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลย ครั้ง รังคลัตช์โซนิกอ่ะถ้าได้มาเนี่ยสำหรับ NMX MSX เนี่ย มันไม่ต้องแปลงอะไรเยอะนะ เนี่ยเราตรงเนี้ย เราล้างออกสักมิลหนึ่งก็ได้ ให้มันเบานะครับผม ช่วงนี้ก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ไม่ต้องกลึง เพราะเวลาช่วงจังหวะที่ว่าเรากด เวลาเรากดมีลูกปืนกดปุ๊บไอ้ข้างหลังเนี้ยมัน ไม่โดน นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราไม่กลึงเลย มันก็จะมีโอกาสโดนนะครับผม กลึงออกไอ้ตัวนี้กลึงออกสัก มิลหนึ่งก็ได้ ถ้ากลึงเยอะเดี๋ยวมันจะบางนะครับผม นี่ครับ ผมกลึงออกมิลหนึ่ง แล้วก็ ส่วนตรงเนี้ยเดี๋ยวผม ถอดคลัตช์ออกให้ดูดีกว่านะครับผม เดี๋ยวมาดูตรงเวทก่อน อันนี้จะเป็นเวท MSX นะครับผม จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ถ้าเป็นเวฟพวกเวฟมันก็จะนูนขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะเป็นเฟือง แบบนี้นะครับผม เรากลึงถ้าเป็นพวกเวฟ125เรากลึงลงสัก 4-5 มิลก็ได้โดยประมาณนะอันนี้ผมกลึงให้มัน พอดีนะครับผมมีบูทด้วยแป๊บนึงผมหาบูทก่อน นี่แล้วก็บูทรองตัวนี้ ผมเอาเป็นของ เวฟ110นะครับผมมันจะเล็กๆหน่อย ปึ๊บ ตัวนี้ก็ประมาณ10 มิลได้นะครับผมกลึงให้มันได้10 มิล นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ต้องกลึงอะไรเลย แค่กลึงล้างให้มัน เบาแค่นั้นเองมิลนึง อันนี้ก็ตัดออกไป เดี๋ยวผมแกะก่อนขอเวลาแกะแป๊บหนึ่ง ครับก็ต่อจากตะกี้เลยนะครับผมสปริงก็จะเป็นสปริงแต่งนะครับผม แล้วก็ตัวนี้กลึงล้างลงไปประมาณ5 มิลนะครับผม 5-6 มิลเพื่อให้เกลียว ตัวนี้นี่ เกลียวเฟืองเกียร์เนี่ยมันพอดีกับตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดเราไม่กลึงมันจะไม่พอดีมันจะเหลื่อมเวลาเราขันแล้วมันจะไม่แน่นโอกาสหลุดก็จะเยอะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน แล้วก็ตรงเนี้ยตรงขอบๆเนี้ยเอากระดาษทรายขันให้มันลื่นๆหน่อยนะ แล้วก็เพราะว่าเวลาจังหวะเรากำคลัตช์เนี่ย ช่วงตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะฝืดเวลาปล่อยแล้วมันจะฝืด มันจะฝืดนะมันจะฝืดๆเลยอะนะผมมันจะขับยากตอนนี้ผมก็ทำให้มันลื่นแล้ว เสียบปุ๊บเนี่ยนะลื่นเลย ขัดนิดนึงขัดให้มันลื่นๆเพราะเวลาปล่อยมันจะได้ ไม่หนืดนะครับผม ตรงนี้ก็กลึงล้างมิลนึงตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมันเลย แล้วก็ตรงนี้เราจะกลึงล้างสักมิล2มิลก็ได้ให้มันเบาแต่นี้กลึงลง5มิล แค่นั้นเอง แล้วผลออกมาก็จะพอดีเลยนะครับผมแล้วก็ฝาคลัตช์ ถ้าเป็น MSX เอ๊ะประเก็นมาทำไมหรอ ถ้าเป็น MSX ก็เจียตรงนี้ออกหน่อยนี่ เจียลงไปเยอะๆเลยเพราะเวลาเราใส่น็อตหัวน็อต ตัวเนี้ยมันจะโดนตรงนี้ แป้นก็ใช้เป็นของคลัตช์โซนิกนะครับผม ก็ตรงนี้ก็ไม่ได้แปลงอะไรเยอะก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้แล้วก็กลึงตรงนี้ออกแค่นั้นเอง ปาดตรงนี้ลงออกตรงนี้ แค่นั้นเอง ไม่ให้มันโดน วิธีเช็คง่ายๆก็คือเราใส่คลัตช์อะไรเรียบร้อยแล้วก็ลองหมุน ว่ามันโดนหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเกิดทำตอนผ่าเครื่องน่าจะยิ่งดีเพราะมันจะง่ายแต่ถ้าเกิดทำในเครื่อง อยู่กับตัวรถเลยมันจะยากหน่อยนะครับผม แล้วก็จังหวะกดคลัตช์ก็คือตรงมือคลัตช์พยายามให้มันมีระยะกดเยอะๆหน่อยเพราะจังหวะ ไอ้ตัวนี้ นี่ ขากดเนี่ย มันกดได้ไม่สูงเท่าไหร่นี่ เห็นไหมกดได้ไม่สูงเท่าไหร่ พยายามให้มือคลัตช์จังหวะที่ว่าเรากำให้มันเยอะอย่าให้มันน้อยถ้าเกิดมันน้อยมันต้องตั้งคลัตช์เยอะมันถึงจะขันได้แต่ถ้าเกิดเราตั้งให้ระยะห่างมือคลัตช์ให้มันเยอะๆเลยให้มันกว้างๆเวลาเรากำคลัตช์ใช่ไหมพอเรากำปุ๊บ มันจะดันสูงเนี่ยมันจะดันสูงปุ๊บ พอดันสูงแล้วตัวนี้มันจะกดลงไปเยอะมันจะไม่อมคลัตช์นะครับผมแต่ถ้าเกิดมือคลัตช์เรา ระยะกำมันมีนิดเดียวกำประมาณนี้มันจะไม่ค่อยกดเห็นนะมันจะกดน้อย เราพยายามให้มันกดเยอะๆครับผม ให้ระยะกดมันเยอะๆนิดนึง โอเค ถามว่าการใช้งานเป็นไงก็อุ้ยถือว่าดีเลย ดีมากๆสับโดด ผ้าคลัตช์ผมใช้เป็นผ้าคลัตช์ โนวาแดดนะผม 1 2 3 4 5 5 แผ่นนะครับผม ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคหลังจากที่ผมใช้งานมานะครับผม เวทนี้ผมหนัก 1.2 นะครับผมของเดิมมันหนักประมาณ โลนึงได้ถ้าจำไม่ผิดประมาณโลนึงแหละของ M เองนะ นี่ ของ M นะผม โอเคก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็พยายาม กลึงตรงเนี้ยผมเน้นตรงเนี้ยตรงเฟืองอ่ะให้ตรงเนี้ยมันเหลือเยอะๆนิดนึงเนี่ยตรงเฟืองเนี้ยอย่าให้มันเหลือฟันน้อยเพราะเวลาเราขัดเฟืองมันอาจแตกได้ นะครับผมก็ มีอะไรสงสัยก็ลองทักมาในใต้เมนต์ได้เลย ครับโปรเจกต์แปลงคลัตช์โซนิกง่ายๆใครๆก็ทำได้